สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับครัวเตาฟืนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนมาแกงหน่อไม้เผากันนะคะ แกงใส่เห็ดใส่ฟักทองอ่อนแล้วก็ดอกฟักทองแล้วก็ชะอมผักอีตู่นะคะ นี่ค่ะเป็นแกงหน่อไม้เผาแล้วก็มาขูดให้เป็นเส้นๆนะคะ แกงแบบอีสานโดยเชฟอีสาน
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวอุบลสิพามาแกงหน่อไม้คือเก่าค่ะพี่น้องคะ อันนี้คือหน่อไม้นี้เราต้มไว้แล้วเนาะค่ะ เคี่ยนแล้วก็มาต้มให้มันจืด แล้วก็มาใส่น้ำย่านางไว้ค่ะ เราจะแกงใส่ข้าวเบือเด้อค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวรอให้ไฟมันลุกบึ้มๆๆๆก่อน
รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ต้มหน่อไม้ใส่กับน้ำย่านางนะคะ แกงหน่อไม้บรรยากาศเช้าๆนะคะทุกคนวันนี้ แกงหน่อไม้สดร้อนๆ
ตามฤดูกาลอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> วันหยุดบ่มีหยังดอกค่ะ หาหน่อไม้มาเผามาแกงกัน อยู่บนเขาเนาะพี่น้อง เราก็หากินตามบรรยากาศที่มันมีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
หากินตามธรรมชาติ
เออ หากินตามธรรมชาติ
บ้านพี่น้องได้อย่างกินแน่เนาะมาเด้อค่ะ มากินแกงหน่อไม้กับทีมงานครัวเตาฟืน
อ้าว เดือดแล้ว หม้อเดือดแล้ว
บรรยากาศข้างหลังก็เป็นสวนผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆของพวกเราเองนะคะ
ใส่ตะไคร้เนาะค่ะ ของครัวเตาฟืนจะใส่ตะไคร้ลงไปนำ อันนี้ก็จะเป็นข้าว ข้าวเหนียวที่ตำไว้เนาะค่ะ แล้วก็มีพริก ตำพริกไว้พร้อม เราก็จะเอาลงไปเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ามักเหนียวก็ใส่ได้หลาย มักเหนียวมักข้นข้น เดี๋ยวก่อนเด้อ เฮ็ดให้ข้าวแตกก่อน เดี๋ยวมันสิติด แกงอั่วตั่ว สาวอุบลบอกว่าแกงอั่วตั่ว แกงแบบอีสานขนานแท้ เวลาเราใส่ข้าวลงไปเนี่ย เราต้องคนนำเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิไหม้ตูดหม้อ
แกงหน่อไม้หยังหน่อไม้เคียน
หน่อไม้เขี่ยน เผาแล้วเราก็มาเขี่ยนนะค่ะ แต่ถ้าเป็นทางภาคอื่นเพิ่นอาจสิว่าขูดแม่นบ่ <laughs> มาปรุงกันเลยค่ะ น้ำปลา น้ำปลาร้านัวๆหรือว่าน้ำปลาแดกเลยค่ะพี่น้องค่ะ หวดมันลงไป อ่า เห็นบ่นี่เริ่มเหนียวละ ปล่อยบ่ได้เลยค่ะ
ใส่ปลาลงไปแล้วนะคะทุกคน
ความนัว นี่ค่ะ เครื่องหลายเด้อค่ะพี่น้อง มีปลาร้ามีผงนัวแล้วก็ไผมักน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง ตัด อย่างครัวเตาฟืนก็ใส่น้ำตาลค่ะ ก็ตำพริกมีตะไคร้เราปรุงเรียบร้อยเนาะค่ะเราก็จะใส่ผักที่มันแบบพวกที่เรามีฟักทองอ่อน บักอึอ่อน บวบ แล้วก็ดอกบักอึค่ะพี่น้องค่ะ ที่มันสุกยากยากเราใส่ลงไปก่อน
ใส่ผักหลายๆเนาะสิได้แซ่บ ใส่เครื่องเยอะๆนะจ๊ะทุกคน
ใส่ตัวนี้ เทลงไปโลด มักหยังก็ใส่อันนั้นค่ะ การแกงหน่อไม้นี่มันแล้วแต่คนมักเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อ้าว เอาคืนเห็นบ่ ถ้าเราบ่คนมันสิเริ่มติดหม้อ
เติมน้ำอีกหน่อยไหม
บ่บ่บ่ เดี๋ยวพวกน้ำผักก็ออกค่ะ อย่าเถียงเชฟนะ ผู้ซอย <laughs> โอ้ เหี่ยไปพร้อม <laughs> นี่ค่ะ
เนี่ย มันหยดย้อยอยู่เนี่ยเคลียร์ลงนะ
โอ้ย อึบ เห็ด เห็ด เห็ดติดไปนำ เดี๋ยวเพิ่มแก๊สเข้าไปอีกก่อนเนาะค่ะ มันคือเป็น โอ้ย ฝนมันตกทุกมื้อ ไม้ฟืนของครัวเตาฟืนก็เป็นบ่ค่อยอยากแห้งปานใด ถ้าไปใช้เตาแก๊สเตาถ่านมันก็สิว่ามันบ่คือครัวเตาฟืนเดะเนาะค่ะ <laughs> ก็ว่ากันไป เว้านอ เว้านัวหัวม่วนกันเนาะค่ะพี่น้องคะ
เว้าหยังเกาะ
<laughs> เว้านัวหัวม่วน
เว้าหนอ เอิ้นเว้านัว
หือ <laughs> เว้านัวหัวม่วน อ๋อ
เว้าหนอหยังน้อ
ภาษาเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งน้ำมันเหนียวเลยค่ะ ที่ใส่เข้า <laughs> อิหยัง <laughs> เนี่ย ๆ เห็นบ่ เนี่ย ข้นข้น โอ้ เป็นตาแซ่บ ตั่วตั่วเข้าไป มื้อนี้ครัวเตาฟืนสิบ่แกงใส่ผักกะแยงเด้อค่ะ เพราะว่าเรามีชะอมหรือว่าผักขา เพราะว่าถ้าแกงใส่ผักกะแยงแล้วใส่ผักขาเข้าไปนี่ มันสิตัดกลิ่นกันค่ะ มันจะบ่แซ่บ ครัวเตาฟืนก็เลยต้องเปลี่ยนมาแบบว่าใส่ผักขากับผักอีตู่ค่ะ
ถ่ายรูปก่อน
สูตรครัวเตาฟืนนี่แซ่บอีหลีเดะค่ะพี่น้องคะ
อะ
โอ้ย หอมแท้น้อ เนี่ย เป็นตาแซ่บ อั่วตั่ว แฮ่งแกงหน่อไม้เขี่ยนเด้อค่ะ เวลาเรากินกับข้าวเหนียว ปั้นข้าวเหนียวแน่นแน่น แล้วก็คำข้าวคุ้ยเข้าไป โอ๊ย คัก ทีมงานครัวเตาฟืนอาจสิเว้าหลายเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ ก็เว้าไปเนาะ บ่มีหยัง เป็นวันหยุด เดี๋ยวขอชิมก่อนเนาะ มา เฮ้ย เพิ่มความนัวอีกก่อน ปลาร้า
เอาปุกปลาร้ามาให้เพิ่นเบิ่งดิ
นี่ค่ะกระปุกปลาร้า อันนี้คือกรองไว้แล้วค่ะ
ปุกปลาร้าบักใหญ่
อืม อะ ลงไปอีก เติมน้ำปลาก่อนจักหน่อย เว้านัวหัวม่วน โอ้ย เว้าผิดเนาะ เนี่ย ผักเราก็เริ่มสุกแล้วค่ะ บักอึน้อยนี่มันสิสุกง่ายเด้อค่ะพี่น้อง เป็นบักอึอ่อน ปลูกเองค่ะ ว้า คักคักคัก มาเด้อ มากินข้าวนำกันพี่น้องค่ะ เห็นบ่
เสียงนกฮ้อง
อืม อากาศมันดีค่ะ มันก็สิมีเสียงนกเสียงกระรอกกระแต
บรรยากาศเช้าๆ ถ้ามักคลิปนี้ก็
มาคลิปนี้ก็ครัวเตาฟืนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครัวเตาฟืนด้วยนะคะ อาจสิใส่เห็ดลงไปด้วยค่ะพี่น้องคะ เห็ดนี่มันสุกง่าย ใส่ลงไปเลย เห็ดเข็มทอง มีผักหยังก็ใส่ลงไป แล้วแต่คนมักแล้วแต่คนกินค่ะ น่ะ เดี๋ยวเด้อให้เห็ดมันเริ่ม อันนี้ก็นุสิเอาขึ้นมาให้เบิ่งเนี่ย
เอิ้ง
เนี่ยค่ะ บ้า เห็ดกับหน่อไม้เขี่ยนเข้ากันขนาดเลยเป็นเส้นๆ แกงหน่อไม้อั่วตั่ว อ่ะ เรียบร้อยแล้วก็ใส่ผักลงไปก็คือเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วจ้า เนี่ย ใส่เป็นก้านๆแบบนี้เลยจะกินง่าย ตามด้วยผักอีตู่ อันนี้ครัวเตาฟืนมักหอมๆ มักกินผักอีตู่เด้อค่ะ ก็เลยใส่หลายเป็นพิเศษ
แกงง่ายๆนะคะทุกคนตามสไตล์ครัวเตาฟืนนะคะ ขอฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกคน ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวเตาฟืนหน่อยนะคะ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจครัวเตาฟืน บางครั้งก็ตอบช้า บางครั้งก็ตอบเร็วนะคะ เพราะว่าถ้าวันไหนเราเราแบบมีเก็บผักหรือว่ามีทำงานอะไรแต่เช้าเงี้ย ก็จะได้ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆพี่ๆช่วงเย็นนั่นค่ะ
อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ว้าว น่ากินเนาะ
แกงอั่วตั่ว ว่าเด้อพี่น้องค่ะ
ไป ไปกินข้าวกัน
อ่ะกินข้าวกันเฮา
เสร็จแล้วค่ะทุกคน แกงง่ายๆ แป๊บเดียวเสร็จแล้ว น่ากินไหมคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลาไปกับเมนูแกงหน่อไม้เผานะคะ
หน่อไม้เขี่ยนค่ะ
หน่อไม้เคียน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ